มาครับทุกคนมาครับ ลองแอป stream ใหม่ครับ มาครับทุกคนมาครับ ลองแอป stream ใหม่ครับ มาครับทุกคนมาครับ ลองแอป stream ใหม่ครับ สวัสดีคนดูหนึ่งคนนะครับ ผม stream สองครั้งแล้วมันหลุดอ่ะ ก็เลยลองเปลี่ยนแอปดู ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะแอปเนี้ย มาครับ แจกบัตรการีน่านะครับ ถ้า sub ครบนะครับ มาครับมา มามามา เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมเลยนะครับ โอเค ใครที่อยากเล่นเข้ามาได้เด้อ ใครที่อยากเล่น หวัดดีหนึ่งคนด้วยนะครับ มันฝนจะตกเลยวะเหมือนฝนจะตกเลยทุกคน เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใช่ไหม ตืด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  เดี๋ยวรอซับครบกันนะครับ เข้ามาแล้วก็ อย่าอย่าลืม กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ถ้าได้สามสิบไลค์คลิปนี้จะแจกปากการีน่า ห้าบัตรนะครับ สามสิบไลค์แล้วก็ผู้ติดตาม หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะ ร้อยห้าสิบคน มีใครเล่นไหม ขอเรียกทีมมาได้นะครับขอเรียกทีมมาได้นะ คนดูคนเดียวเองอ่ะ แชร์หน่อยเร็วกดกดแชร์ ไปหน้าเฟซตัวเองหน่อย คัดลอกลิงก์ไปหน้าเฟซ งั้นก็แชร์ไปหน้าเฟซก็ได้ สายชาร์จผมไม่ค่อยดีนะ มันจะกระตุกอะเนาะ ยังไม่ได้วอร์มเลยอะ เข้ามาแล้วเล่นเลย เนี่ยสายชาร์จมันไม่ดี เมื่อคืนก็เมื่อคืนผมก็ใช้ปกตินะ
เพื่อนเลย
โอ้ยเสียงดังว่ะแม่ง
กูบอกกูไม่ได้เรียกเพื่อน
ผัวกับเมียมาด้วยกันหรือเปล่า
อะไร
กูบอกใครไม่ออกโอ้
ก็มันก็แค่เพื่อนหนูยังไม่ได้เข้าไปเลยหนูแค่อยากรู้คุยอะไรเฉยๆหนูยังไม่ได้เข้าสายไปเลย
ไม่ออกโอ้
กระตุกนิดหน่อยนะกระตุกนิดหน่อยนะ
เอ้ยเป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์เรียกกูแรงหลังออก
มึงก็ปิดไมค์น้องเขาดี
โทรศัพท์ก็ราคา สองสามพันนะไม่ได้ไอโฟนเหมือนเขานะครับ
จากวันนั้นที่
เออ
ก็ต้องเข้าใจนะ
เธอได้จากไป วันนั้นก็เคยเป็นฉัน
อา stream ทำช่องเพื่อกะ ทำช่อง
ก็แต่แพ้
เผื่อมีคนกดไลค์กดแชร์
อุ้ยเอาซุปหน่อยดีเอา
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายฮัลโหล
จะได้เก็บเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่นะ
ทีมไม่เอาไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยล่อง
ทั้งชีวิต
มึงล่อง เอาเออล่อง
แต่เธอเอาอยู่ไม่มาชีวิต ที่รู้มันเธอ มา
กระตุกจัด
โทษฮะ
เหี้ยไม่กี่กระตุกว่ะทุกคน
ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักนั้นนี้ ก็คนทักคน ใจทั้งใจ
หยีทุกคนมีสาวร้องเพลงด้วยทุกคน
บอกมา ช้าแต่ถึงชีวิตที่เราใช้ร่วมกันมา
ไอเด็กนี่เฮ้ย
แต่จัดแล้วทุกคน
ให้กันความฝันของเธอให้ฉันจนแทบไม่ไหว
ลองดูดิเฮ้ย
อุ้ย
ก็คนเคยรัก
ระวังฮะบนหลังคาบนหลังคาบ้านเขียว
กัน
ฝั่งนู้น
โอ้
หลังคาอุ้ยบนบ้าน
สวัสดีหนึ่งคนนะครับสวัสดีหนึ่งคนนะ ไม่ปล่อยเขาโชว์ฝีมือไปดีกว่า
คนอยู่ ที่ยังเสียใจ
กระตุกอะทุกคนปกติมันกระตุกนะ
ไม่ออกผมให้หน่อยไม่
แอปแอปแอปมันไม่กระตุก
ระวังค่ะ
ชอบผู้ชาย
นะแต่มาลองมาใช้แอปนี้ทำไมกระตุกวะ
เอาโอ้ยชุบดี
ลอง
เอาแล้วหนึ่ง
ลุมละลองดาวหนึ่ง
เอามันอยู่นี่ไม่ยิงอ่ะ เอ้า
มันด่าแฟนตัวเองนะครับทุกคน
โอ้อย่างเหมือนเพื่อน แล้วเลย
โอ้
มันติ้ง
ไม่ได้มองเลยมันอยู่
เอา
ให้ด่าผมคนทุกคนดูทุกคนดูอย่าด่าผมนะ
พูดแบบนี้วะ
ก็กระตุกอะไอ้เหี้ย
ทำท่าอยู่นั่นแหละไม่ไปอยู่แล้ว
มึงบอกว่ามึงเลิกเพื่อนใช่ไหม มา มา
อะไร
บอกมึงเลิกเพื่อนใช่ไหม
อ่า
แล้ว แล้วมึงมีกูก็ได้
เอ้า ถามแปลกเนาะ
กูอยากต้องบอกมึงเลิกเพื่อน
แปลก แปลก
กระตุกแต่ก็หัวแตกอะ
แต่ยังโง่มาก
ตรงนั้นให้เป็นบันดาลใจชอบเป็นการ
เหมือนกูฆ่าอยู่คนในทีมกูยิง
มัน
แม่ง
ห้าตัวทั้งทีม
เหมือนมึงเก่งอะก็เหมือนมึงเก่งไอ้ควาย
ทีมแม่ง น้องตะกี้ยิงหัวไปตั้งสองตัวเพื่อนแม่งแทนที่จะไป
อย่ามาพูด
ไม่พูดเขาผมเก่ง
อย่ามาพูดเถอะ
เออ ที่ห้อง พูดอะไรดี หักเวก็ไม่มีงูดิจะทำก็ไม่ได้
มึงมึงหยุดร้องได้ป่ะไอ้ควาย
อ๋อก็ใครไม่ได้อะ
ไอ้เด็กเวนเหี้ยถ้าเสียงอ่านพี่เจ้าคงเข้าทุกวันหรือไม่ไอ้ชิบหาย
ฉันขอเวลาสัก
ใช่ เนี่ยดูหนึ่ง เอาแล้วเก็บซองกูไปทำไมอ่ะ
อ๋อ เจ็บที่ยังเสียใจ เจ็บที่ยัง
เอาโอ้ เอ้ยมึงเอาลูกกระสุนซองกูไปหมดเลยเนี่ย
เนี่ยกระสุนซองเต็มหมดเนี่ยดูมึงดิ
อืม
โง่จริงนะมึง
ก่อนที่จะบ่นหัดดูบ้าง
ไม่ออกผมว่า
เจอแล้ว
ไม่มี ไม่มีเหี้ย
มึงเห็นทำไมมึงเห็นทำไมมึงเห็นทำไม
นี่นี่นี่
โอ้ยเย้
ค่อยหลา
ไปร้านเขาอีกแกเพื่อนมึงไปร้านเขาอีกแก
ก็ไม่มีทำอะไรก็ไม่สะดวกชอบ แล้วกันก็ชอบนั่งแข่งแบบมึงเนาะแค่มึง
ใครมึงพูดใหม่มึงพูดอีกมึงพูดใหม่นะ
เลยมึงคนเดียวเลย
มึงพูดใหม่
ออก
สวัสดีคนดูสองคนนะ
รอบนอกใจ
สวัสดีคนดูสองคนนะครับ
ไม่เคย
มันกระตุกกับทุกคนต้องออกไปใหม่แล้ว
ก็เคยแค่รอบเดียวรอบนั้น
เข้ามาแล้วกดไลค์ให้หน่อยนะครับ
ก็ไม่เอาแล้วพอแล้ว
กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับเนี่ย
ตอนนี้
ก็คือ
นี้แต่
เรามีแจกการีน่านะครับ
กูเด็กดีก็คือกูเด็กดีไม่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 
แจกปากการีน่านะครับหลัง หลังจากก่อนจะปิด stream นะครับจะแจกครับ
ไม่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 เด็กดี
กูช่วยกูเป็นอะไรตอนนี้ ออก
ระวังด้านในลง
ออกกลุ่มนี่คำของ
ทำไมก็กูเด็กดีอ่ะเออทำไมอ่ะ
แตก
ไม่มีใครมาช่วยกูทีมไม่มาช่วยมันโง่กูเบื่อว่ะ
โอ้
เจอทีมโง่
ปากปากดีอย่างเงี้ยอีกแก
โอ้ยวาย
บอกตัวเองว่าเราต้องลืมเรื่องราวที่ผ่าน แม้ความจริงทรมาน แต่ใน
เธอไปไหน
สวัสดีคน
หัวใจ
เหรอ
ดูสามคนด้วยนะครับฝาก
ไม่คิดถึงเธอ
กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
บอกตัวเองอย่าล้านนะอ้าว
เดี๋ยวมีแจกการีน่านะครับ
ไม่ตั้งใจโทษ ก็พอพูดช้าไปไป
เดี๋ยวมีแจกการีน่าอีกนะครับ
ไม่น่ะมึงจริงจังเลยแค่คิวแล้วแค่ชนะไม่ใช่หรอเฮ้ย
ถ้าไลค์ถึง สามสิบนะแล้วก็ผู้ติดตามขึ้นร้อยห้าสิบนะจะแจกนะ
มันใช่หรอตัว
สามบัตรนะครับ
ถูก
เขาจะดัก เขาตั้งใจไหม
สามบัตรนะครับ
เลือด แม่งโคตรสุดอะค่าค่าสิบตายหนึ่งอะ
มีอะไรก็เม้นพูดด้วยกันได้นะครับ
โอ้ ย เอาน้องเอง
จะได้ไม่เหงา
เฮีย เหมือนเล่นคนเดียว
มีอะไรก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับจะได้ไม่เหงา
ก็มึงลาเขาไปทั่ว
คนของกูมี
นะครับ
เอ็ม พี ไฟว์ เท่ากับกูคือพระเจ้าอย่างน้อยได้สกินดาบ
แต่ร้ายนิสัยไม่ดี
สกิน เอ็ม พี ไฟว์ มาเหมือนได้ เอ็ม พี สี่สิบ ดีดี
ไม่จริง
จริงนะเว้ย เอ็ม พี ไฟว์ เหมือน เอ็ม พีสี่สิบนะถ้ามึงได้สกินบวกในการยิงสด
กระตุกกระตุกทุกคนกระตุก แล้วมึงจะโยนระเบิดเหรออ๋อโอ้
ปากกูนี่คือแบบ สองมีแต่ไปเนี่ย
เออหรือเปล่าอีหนู โอ้ไม่เอากระตุกจัด
โอ้ค่าสิบเโหได้สวย
ลาจ้ะ
โคตรก่อนเลย โอ้ย
บูยา
กูเล่นขึ้นแพทหนึ่งได้ภายใน
ก็คือได้คือไปสอนแล้วครับน้อง
ทำไมอ่ะ
ก็ไปหนีเล่นกับคนอื่นเขามา ออกกลุ่ม
ผมเล่นด้วย กดติดตามกดไลค์ให้พี่ก่อนนะค่อยเล่นด้วยนะครับ จัดไป มาครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย ฝนตกว่ะ อืม มึงเข้ามาแล้วออกหาพ่อ มาเลยน้องชายเข้ามาเลย ไลค์ไม่กดไม่ติดตามกู จะมาเล่นกับกู ได้หมดถ้าโสดเชิญเข้ามาเลย ไม่เป็นไรไม่เสียงเลย ได้ยินเปล่า ได้ยินเปล่า